สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่องน้องเก็ท channel วันนี้เราก็จะพาไปเข้าครัวทำเมนู กุ้งผัดผงกะหรี่ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ นำเอาขึ้นช่ายมาหั่นเป็นชิ้นเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ นำมาหั่นแบ่งครึ่งเลยค่ะ แล้วก็เอามาซอยเป็นชิ้นๆค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ นำมาหั่นแฉลบหน่อยหนึ่งค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการผสมผงกะหรี่นะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ สามช้อนโต๊ะค่ะ ต่อด้วยผงกะหรี่ค่ะ สองช้อนโต๊ะ และก็นมข้นจืดค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวอีกสองช้อนโต๊ะค่ะ และก็น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และก็ซอสหอยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะคะ สองฟองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมของเราเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำขั้นตอนการผัดผงกะหรี่กันค่ะ เทน้ำมันลงไปในกระทะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาส่วนผสมผงกะหรี่เทลงไปค่ะ ไฟที่เราผัดผงกะหรี่ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากค่ะ เดี๋ยวเราจะคนผงกะหรี่จนกว่าผงกะหรี่จะสุกค่ะ เมื่อผงกะหรี่เริ่มเซ็ตตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากุ้งลงมาใส่กันเลยค่ะ กุ้งที่เรานำมาใส่เราล้างน้ำสะอาดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากุ้งลงไปใส่กันเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วเราก็จะมารอจนกว่ากุ้งจะสุกนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่ากุ้งของเราเริ่มจะเหลืองแล้วค่ะ เริ่มจะสุกได้ที่แล้วค่ะ กุ้งของเราเริ่มสุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนำหอมหัวใหญ่ลงไปเลยนะคะ หอมหัวใหญ่นี้เราเอาลงไปผัดก่อนนะคะ ผัดให้หอมหัวใหญ่สุกไปก่อนค่ะ พอหอมหัวใหญ่เริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่พริกชี้ฟ้าลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยขึ้นฉ่ายค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูกุ้งผัดผงกะหรี่ของเราค่ะ นำไปเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ